สำรับไปไหนของเองวะอีพะเนียง
ใส่บาตรนะจ๊ะพ่อ
ใส่บาตร หูเป็นเหี้ยอะไร
มีหลวงพี่มาใหม่นะจ๊ะพ่อ พ่อจะใส่ด้วยไหม
เลี้ยงเองมาตั้งแต่เล็กจนโต เองยังไม่เคยหาข้าวให้พ่อกินสักมื้อเลยพะเนียง มึงไม่อยากได้รางวัลลูกกตัญญูเขามั่งหรือไงวะ
เราอะทำบาปมามากแล้ว ทำบุญมั่งก็ดีนะพ่อ
กูยังไม่อยากขึ้นสวรรค์ตอนนี้เว้ย กูกลัวความสูง
นิมนต์ค่ะ
แบบนี้ต้องลองของหลวงพี่ใหม่สักหน่อยละมั้ง
มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะโยมนะ สละเวลาส่วนตัวมาช่วยงานสังคม แล้วจะสมัครอบต.เนี่ยจะให้อาตมาช่วยเรื่องอะไรเล่า
คือผมอยากจับได้เบอร์9หลวงพี่ ผมไม่อยากจับได้เบอร์13ครับ เลขมันซวยครับ
แล้วไอ้เลข13เนี่ยมันเลวร้ายกว่าเลข9ยังไงโยม อาตมาไม่เข้าใจ พิสูจน์ได้ไหม
ก็ไอโรงแรมฝรั่งห้องเบอร์13มันก็ไม่มี ชั้น13มันก็ไม่มี พิสูจน์ไม่ได้หรอกครับไอเรื่องพันอย่างเงี้ย
อ้าว ก็ในเมื่อพิสูจน์ไม่ได้แล้วจะไปเชื่อทำไมล่ะโยม อย่าไปงมงายนี่ โยม สมมุติว่าวันนี้นะมีคนจะนำเงินมาให้โยม อีกคนหนึ่งมาให้โยมต้อง9 ล้าน อีกคนหนึ่งมาให้โยม13 ล้าน โยมจะเลือกอันไหน
13 ล้านเลยครับ
อ้าวโยมไม่กลัวซวยเหรอ
ครับ
เคลียร์
หลวงพี่ไม่ได้เทศให้เขาฟัง
หลวงพี่เทศเสร็จแล้ว
เสร็จปุ๊บกลับปั๊บ โอ้โห ไม่เห็นเหมือนกับพวกนักร้องในทีวีเลยนะ
อ้าวเป็นยังไงอ่ะ
อ้าวเวลาเขาร้องเพลงจบนะ ร้องอีก เอาอีก ขออีกเพลง ไม่เห็นมีเทศอีก เทศอีกเลยโอ้โห
เทศอีกเทศอีก ไอ้อย่างนี้เราจะให้หลวงพี่ทำยังไงฮะ
โหลุงพี่ง่ายๆเลยครับ อย่างนี้นะครับลุงพี่เนี่ยไว้ผมยาวๆเหมือนกับพวกนักร้องในทีวี รับรอง <laughs> ลุงพี่เท่งเทศอีกเทศอีก ขอมือขวาหน่อย โอ้
ไอ้เพียนเอ้ย เอ็งนี่มันหน้า
หนีบซะเหลือเกิน
อ้าว
โอ้โห
มันขอมือขวานะโยมส่ง
ก็จัดตีนขวาให้ฮะหลวงพี่
โอ้จะส่ง
จะบ้าเลยให้พระไว้ผมยาว
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วยหลวงพี่ไอ้พวกนั้นมันตีกันใหญ่แล้ว
เฮ้ย เอาไงดีหลวงพี่
ถามโง่โง่ก็ลุยกับมันเลยสิ
ตำรวจมา เอาคุยกันสิ โอ้ย อ้าว โอ้ย ฉากเดียวมึงยังอุตส่าห์มาอีกเนาะ
เดือดร้อน
เหรอ โอ้ยมันกระทืบซะหักเลยเนาะ
มันไปยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโยม
ยังไหว
โห พอ โอ้โห โยมประชาอะไรช่วยกันหน่อยสิเอา
หลวงพี่บาปมากเลยนะครับผิดศีลข้อมุสา
มันจะบาปมากกันนะโยมถ้าปล่อยให้ของมันตีกันตายไปข้างนึง
อ้าวแล้วนั่นอะไรกันอีกอะ อะไรกันอีกอ้าวนี่พระนะไม่ใช่เทศบาลโอ้โห
เฮียเฮียอย่าโดดนะเฮียเตียโดดนะเตีย
มันเรื่องอะไรกันล่ะโยม
หลวงพี่ผัวดิฉันน่ะมันจะฆ่าตัวตาย หลวงพี่คะช่วยห้ามมันทีสิ ช่วยเตียด้วยนะคะนะคะ
พอมีเรื่องดีก็ไม่เคยบอกพระ พอมีเรื่องแย่ก็บอกพระทุกที
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องให้มานะเพราะว่ามานะช่วยพระได้ทุกที
เฮ้ย
พระมา ได้ยินไหมพระมาเนี่ยจะกระโดดตึกทำไม ฮะเห็นหลวงพี่เป็นอะไรน้ำส้มคั้นหรือว่ายังไงอ๋อไม่ใช่แม่เห็นหลวงพี่เนี่ยเป็นกล้วยหอมสุกเป็นท่าเนี่ย เฮ้ยลงมาได้แล้วจะกระโดดตึกทำไม
ว่าไม่แล้ว ว่าหมดตัวแล้ว ปีนี้มันบอกว่าหงแดงจะมา แต่ปีกมันหักบิงไม่ขึ้นแล้วว่าหมดตัวแล้วโอ้อยากตกตึกตายแล้ว
โยมแน่ใจเหรอว่าโยมหมดตัวแล้ว
ใช่สิว่าหมดตัวแล้วอ่ะเจ๊งบงหมดแล้วว่าไม่เหลืออะไรอ่ะว่าอยากตายอ่ะ ว่าอยากตายอ่ะ
ตอนโยมเกิดมาโยมมีอะไรติดตัวมาบ้าง
ไม่มีอ่ะ
และตอนนี้ล่ะ โยมมีบ้านมีแม่มีลูกมีเมีย และโยมยังพูดอีกว่าโยมไม่เหลืออะไรแล้ว
ก็อีหงอ่ะมันทำว่าหมกตัวแล้ว ว่าอยากตายอ่ะ
ก็ได้ถ้าอยากตายแล้วก็โดดลงมาเลยเอาหัวลงมาแล้วจะตายซะ ดีเหมือนกันแหละ เมียโยมยังสาวยังสวยอยู่เขาจะได้หาสามีใหม่ที่ไม่งี่เง่าเหมือนโยม คิดดีๆนะโยมนะ หาเงินมาได้โยมก็ไปลงหงแดงเอะอะอะไรก็หงแดงหงแดง ทำไมโยมไม่คิดถึงอาร์เซนอล อุ้ย แล้วลูกสาวโยมกำลังโตเป็นสาวคิดถึงเขาบ้างสิ เขาจะอยู่อย่างไร ไหนพ่อก็มาตาย ไหนแม่ก็มีสามีใหม่ แล้วถ้าโยมโดดมาไม่ตายแล้วฮะ
ก็พิการนะสิครับท่าน อาจจะถึงอัมพาตเลยก็ได้
พอแล้วพอเลย หลวงพี่ไม่ต้องพูดแล้ว ว่าไม่ดกแล้ว